อยากล่องเรือดินเนอร์เจ้าพระยา แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกเจ้าไหนดี เรือแต่ละเจ้าแตกต่างกันยังไง วันนี้ชิลไปไหนจะมาสรุปให้ครับ เรือดินเนอร์เจ้าพระยาแต่ละเจ้ามีความแตกต่าง 3 เรื่องหลักๆ ครับ นั่นก็คือลักษณะเรือ ราคา และท่าเรือครับ ลักษณะเรือมี 2 แบบคือเรือ 3 ชั้น และเรือ 2 ชั้นครับ เรือ 3 ชั้น ชั้น 1 และชั้น 2 เป็นห้องแอร์ หัวเรือเป็น open air ชั้น 3 เป็นดาดฟ้าเปิดโล่งตลอดลำ ชมวิวได้แบบ 360 องศาครับ เช่นเรืออลังกาครูซและ Royal Princess Cruise ครับ เรือ 2 ชั้น ชั้น 1 เป็นห้องแอร์ หัวเรือเป็น open air ชั้น 2 เป็นดาดฟ้าที่มีหลังคาบางส่วนครับ เช่นเรือเจ้าพระยาปรินเซสและเรือเจ้าพระยาครูซครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นลำไหน เราก็สามารถจองระบุโซนที่นั่งตามที่เราต้องการได้ครับ ความแตกต่างที่ 2 เรื่องราคาครับ ต้องบอกก่อนว่าราคานั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของเรือนะครับ ราคาจะขึ้นอยู่กับรูปแบบการบริการ หรือโปรโมชั่นของเรือแต่ละลำครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือ 3 ชั้น หรือเรือ 2 ชั้น ก็จะมีหลายราคาให้เลือกอยู่ในช่วง 850-1,500 บาทครับ ความแตกต่างที่ 3 เรื่องท่าเรือครับ เรือแต่ละลำจะจอดรับลูกค้าที่ท่าเรือแตกต่างกันไปครับ มี 3 ท่าเรือหลักๆ คือท่าไอคอนสยาม ท่าเอเชียทีคและท่าริเวอร์ซิตี้ครับ แต่ถ้าเป็นเจ้าใหญ่ ๆ ที่มีเรือหลายลำ เช่นเรืออลังกาครูซหรือเรือเจ้าพระยาปรินเซส จะแบ่งเรือไปรับลูกค้าทั้งท่าไอคอนสยามและท่าเอเชียทีคครับ ส่วนเรื่องอาหารและระยะเวลาในการล่องเรือ ถือว่าคล้ายกันหมดทุกเจ้าครับ อาหารจะเป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาติ ซีฟู้ด ขนมหวานและผลไม้ ระยะเวลาในการล่องเรือประมาณ 2 ชั่วโมง เวลาเริ่มลงเรือจะแตกต่างกันเล็กน้อย เช่น 1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 15 นาที หรือ 1 ทุ่มครึ่งครับ สุดท้ายนี้ถ้ายังเลือกไม่ถูกว่าจะไปเจ้าไหนดี แค่ทักไลน์มาบอกความต้องการกับทีมงานชิลไปไหนครับ เช่นอยากนั่งดาดฟ้า อยากลงเรือที่ไอคอนสยาม งบไม่เกิน 1,000 บาทต่อคน เดี๋ยวทีมงานชิลไปไหนจะชี้เป้าเรือลำที่ตรงกับความต้องการให้ครับ